สะบายดีทุกคน, มื้อนี้จะมารีวิวการเดินทางไปเมืองดากจืงเนาะ ซึ่งว่าพวกเราออกเดินทางจากตัวเมืองสาละวันแขวงสาละวันเนาะ และไปฮอดจุดหมายคือเมืองดากจืงแขวงเชกองประมาณ2โมงครึ่งเนาะ เดินทางจากนี้10โมงครึ่งใช้เวลาโดยรวมในนี้มัน4ชั่วโมงกว่าเนาะ คือตอนนี้แม่นเราเดินทางมาฮอดจุดที่ชื่อว่าบ้านเคียงโค้งเนาะ ก็คือโค้งสมชื่อ จุดนี้จะเป็นจุดที่ว่าโค้งค่อนข้างหลายเนาะ และก็อันตราย ถ้าว่าไผที่ว่ากายไปกายมาเขตนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเนาะ นี่ข้อยก็จะเป็นลักษณะนี้เลย โค้งค่อนข้างหลายเนาะ ก็มักเกิดอุบัติเหตุว่าซั่นซะ ต้องระมัดระวังนำกันเนาะจุดนี้ อันนี้แม่นจุดบ้านเคียงโค้งเมืองท่าแตงแขวงเชกองเนาะ ซึ่งว่าในทริปตัวนี้แม่นพวกเราเดินทางมาทั้งหมด4คนเนาะ มีหัวหน้าเป็นผู้ขับรถเนาะ แล้วก็มีน้องสาวนั่งทางหน้า แล้วก็ข้อย แล้วก็กับหมู่อีกผู้หนึ่งเนาะนั่งทางหลังนี่รวมเป็น4คน ซึ่งภูมิประเทศที่พวกเราเดินทางไปในสุดนี้เนาะก็ส่วนหลายจะเป็นภูเพียงแล้วก็ภูสูงเลย คือเขตท่าแตงนี่จะเป็นภูเพียงเนาะ จะเป็นเขตที่ว่าดินคล้ายๆกับเขตปากซองของแขวงจำปาสักนั้น และก็ดากจืงเนาะ ดากจืงจะเป็นเขตภูสูงเลยเนาะ นี่เรากำลังไต่ทางขึ้นไปดากจืงนี่นะ เขตภูสูงว่าเขตดากจืงนี่มันจะอยู่ติดกับชายแดนเวียดนามเนาะ ทางนี่ก็สูงชันแล้วก็มีโค้งหลายเนาะ คล้ายๆกับทางภาคเหนือในเขตของประเทศลาวเราแหละ และจุดนี้เนาะเป็นจุดที่ว่าเขาจะมาพักกังหันลมไว้เพื่อที่จะขึ้นไปติดตั้งในเขตเมืองดากจืงในขั้นต่อไปเนาะ กังหันลมนี่ใหญ่เนาะ คือว่าเพิ่นจะสร้างพลังงานลมค่อนข้างใหญ่นะ และออกกายจุดนั้นเราก็เดินทางขึ้นไปต่อเนาะ
Wow.
ทางที่ขึ้นมานี่แม่นยอมรับว่ายากหลายเนาะ แต่ว่าคือโชคดีแม่นพวกเราขึ้นมานี่แม่นช่วงที่ว่าฝนบ่ตกเนาะ ทางยากเนาะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเราเห็นก็คือวิวงามหลายเนาะ คือตามทุกคนเห็นในคลิปเลย วิวตัวจริงเนาะที่ว่าเราขับผ่านในงามกว่านี้อีก แต่ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ว่าในคลิปวิดีโอที่เราขับผ่านเนาะ คือหลายจุดแม่นเขาเจ้าจะมีการขยายเส้นทางออกเนาะ เพื่อมารองรับรถขนส่งที่ว่าจะขนใบพัดขึ้นมาเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดพลังงานลมหั้นนะ เพราะว่าถ้าว่าทางแคบหลายมันจะเฮ็ดให้รถที่ว่าจะขึ้นมานี่ขึ้นบ่ได้เนาะ จะอันตรายนะ และระหว่างทางที่พวกเราเดินทางขึ้นมานี่มันจะเห็นรถโดยสารเนาะ หรือว่ารถส่วนบุคคลนี่แหละกายไปมันเป็นช่วงๆเนาะ แต่บ่หลายเทื่อ เพราะว่ามันเป็นเขตที่ว่าเขตนอกห่างไกลนะ กันโดนๆจะเห็นรถคันหนึ่งว่าซั่นซะที่ว่าจะขับสวนเรา คือสำหรับเขตดากจืงแม่นพวกเรา3คนเคยขึ้นมาแล้วเนาะ ยกเว้นน้องสาวผู้ที่นั่งหน้านี่เพิ่นยังบ่ทันเคยมา เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เพิ่นมีอาการเมารถเนาะ พวกเราก็เลยว่าตัดสินใจที่จะพักรถก่อนในบ่อนจุดพักรถนี้ เพื่อที่จะมาสูดอากาศสดก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นมีอาการเมารถน้อยหนึ่ง ตอนนี้แม่นพวกเราฮอดจุดชมวิวแล้วมีแต่ให้ทุกคนชมภาพบันยากาศคร่าวๆพร้อมกันเนาะ พวกเราใช้เวลาประมาณ20นาทีในจุดชมวิวที่ผ่านมาเนาะในการออกเดินทางต่อเพราะว่าเทื่อนี้เราออกมาช้าเนาะเทื่อครั้งก่อนๆแม่นเราออกเดินทางจากสาละวันประมาณ8โมงคือตอนนี้เราออก10โมงครึ่งเราก็ย้านมันค่ำเนาะและตอนนี้มันฮอดจุด ที่เขาเจ้าติดตั้งกังหันลมจุดแรกเนาะก็คือใกล้สิเข้าเขตเมืองดากจืงแล้ว และนี่ก่อนสิเข้าเมืองแม่นเราแวะขายเครื่องให้ร้านค้าร้านน้อยเนาะก่อนที่จะใกล้ฮอดเมืองหั้น ใช้เวลาน้อยหนึ่งบ่โดนเนาะก็พอดีถึกช่วงที่ว่าน้องๆนักเรียนกำลังเลิกเรียนเลย และหลังจากนั้นเราก็เดินทางขึ้นไปดากจืงต่อเนาะ โอ้จุดนี้มีไม้แปลกเนาะหรือว่าไม้หยังบ่เข้าใจต้นสนหรือต้นหยังเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่างามหลาย ก็สิขออธิบายวิดีโอคร่าวประมาณนั้นเนาะมีแต่ว่าให้ทุกคนรับชมวิดีโอยาวๆไปเลยเนาะจนฮอดเมืองดากจืงเรา และตอนนี้เนาะพวกเราก็เดินทางมาฮอดเมืองดากจืงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นร้านค้าที่2ที่ว่าเจ้าขายเนาะซึ่งว่ามาฮอดจุดนี้เป็นจุดปั๊มน้ำมันมีคนเหยียบขี้ไก่แล้วคนหนึ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็ฮอดตลาดเมืองดากจืงเนาะ ฮอดตลาดว่าสิแวะซื้อส้มมาส้มเบิ่น
<laughs>
ก็ขอจบวิดีโอสำหรับนั้นพวกเราพร้อมกินข้าวขอขอบใจทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชม
ไปสิพาไปกินข้าววันนี้